สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มานำเสนอมีดอีกหนึ่งรายการนะครับ เป็นมีดใบเจ็ดนิ้วนะครับงานตีร้อนจากเหล็กโบลอนนะฮะด้ามหนุมาน นะครับ ด้ามหนุมาน นะฮะ ภาพอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับใครสนใจแอดไลน์มานะครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ นะครับ แอดไลน์ได้เบอร์นี้นะครับ ส่งรูปชัดๆให้ดูนะครับ อันนี้ก็ถ่ายคู่กับมีด งานตีร้อนจากเหล็กโบลอนเช่นกันนะครับแต่เล่มนี้เป็นใบหกนิ้วนะครับ ก็เป็นด้ามพญาครุฑ นะฮะ สำหรับเล่มนี้เป็นงานวิจิตรศิลป์ครับ ทั้งด้ามและฝักนะฮะ เป็นงานที่ละเอียดมากนะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับก็ ด้ามหนุมานนะครับ สำหรับสองเล่มนี้จะแตกต่างยังไง ใบมีดคือเหล็กตัวเดียวกันนะครับขนาดต่างกัน นะครับแต่เล่มนี้ราคา ออยู่ที่ สามพันเก้าร้อย บาทนะครับ ฝักเป็นไม้แก่นมะเกลือนะครับไม่ได้แกะสลักนะฮะ งานด้าม หนุมานเป็นงานที่ใช้เครื่องมือนะฮะเป็นงานที่ใช้เครื่องมือเจีย เจียแต่งทรง นะครับแกะลวดลาย ด้วยเครื่องเจียสายอ่อนนะครับ แต่สำหรับงาน เล่มซ้ายมือนี้นะครับ เป็นเหล็กโบลอนใบหกนิ้วเหมือนกันนะครับงานตีร้อน แต่ด้ามกับฝักนี่ เป็นไม้พญางิ้วดำนะครับซึ่งหายากนะฮะแล้วก็เป็นงานแกะสลักด้วยมือนะครับ ราคาค่อนข้างจะสูงหน่อยนะครับสำหรับค่าแรงช่าง นะฮะ เล่มนี้นะครับตกราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท นะครับ ก็รับออเดอร์เรื่อยๆนะครับใครสนใจทักมานะฮะ สองเล่มนะครับเล่มนี้ สามพันเก้าร้อย บาท อ่าเล่มนี้ เจ็ดพันห้าร้อย บาทราคาต่างกันนะครับต่างกันที่ฝีมือนะฮะ ต่างที่รายละเอียดนะฮะ ก็คนเล่นมีดจริงๆก็จะรู้นะครับว่า ค่าใช้จ่ายของสองเล่มนี้แตกต่างกันยังไงนะครับวันนี้ก็มารีวิวภาพสวยๆให้ชมกันนะครับ โอเคครับใครสนใจแอดไลน์มาครับ ศูนย์ เก้า สาม สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เก้า สี่ สี่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ